อู้ปลาบ่อนไหม โอเคครับได้เวลากลับครับผม เราก็ออกมาจาก สวนแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งสวนเกษตรพอเพียง เกษตรต้นแบบนะครับผมมีต้นมะพร้าวมีต้นกล้วย มีทุกอย่างมีทุเรียนนะครับผม ครบ เบิดอยู่ในสวนเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านโพเงิน ถ้าเลี้ยวขวานี่สิเข้าตัวอำเภอภูสิงห์ครับ แต่ว่าเราเลี้ยวซ้าย โอเคครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย การนี้ให้ชมบรรยากาศ บ้านๆนะครับ ต่างจังหวัดนะครับเนาะ ถือว่าเป็น วิถีคนที่เพิ่นอยู่แถวนี้นะครับ วิถีชาวบ้านนะครับผม ส่วนมากก็สิเฮ็ดเกษตรครับผมสวนยาง สวนยางสวนหมาก สวนมันสวนกล้วย แล้วก็เฮ็ดนานะครับผมเป็นอาชีพหลักนะครับเนาะ นี่สวนมันจะอยู่ซ้ายมือครับผม ไปบ้านละล่มแล้วก็ไปช่องสะงำนะครับผมผ่านเส้นนี้ไปได้เลยนะครับผมถ้าเราสิไปเที่ยว เอ่อ อ่าอิหยังก็ ติดเขตบ่พรมแดนบ่ด่านบ่ ด่านช่องสะงำนะครับผม ที่สิข้ามไปประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรครับผม ครับ นี่นะครับ หลักๆเพิ่นก็สิ ปลูกมันนะครับนี่ ปลูกมันทั้งสองข้างทางเลย ปลูกมันปลูก เอ่อ ยางพาราเนาะ อันนี้ก็เข้าบ้านโพคำครับผม บ้านโพคำ แล้วก็สิไปต่อด้วยบ้านโพเงิน ครับนี่เขตชุมชนบ้านเพิ่นส่วนมากเกษตรนะครับผม เกษตรแบบพอเพียงเนาะ ตาม ตามรอยพ่อหลวง นี่ครับเส้นทาง บ้านนอกเราก็สิประมาณนี้ครับผมบรรยากาศดีนะครับบ่คือในเมืองนะครับผม พวกเรื่องฝุ่นเรื่อง พี เอ็ม อิหยังฝุ่น พี เอ็ม อิหยังบ่ค่อยมีดอกครับ นะครับเพิ่นขี่ซาเล้ง ขี่สามล้อ อันนี้แม่ค้าขายของบ่หรือสามล้อสิพากันไปตลาดบ่นี่ ซาเล้ง เนี่ย บรรยากาศดีดีครับ เป็นอำเภอเป็นอำเภอที่แบบว่าติดติดพรมแดนเนาะครับติดชายแดนเนาะติดชายแดน ติดประเทศเขมรครับผม ร้านค้าเป็นร้านค้า ด้านขวามือจะเป็นวัดครับผมวัดใหญ่วัดป่า วัดป่าวัดนี้ วัดโพธิ์ทองบ่ เป็นวัดโพธิ์ทองครับผมวัดใหญ่วัดป่า นี่ครับชุมชนนะครับผม
กินไอติมไหม กินไอติมไหม
จะกินน้ำเย็น
กินน้ำเย็นก็มาจอดแต่ไอติมเจ้านี้อร่อย
บ่พื้นที่เพิ่นใช้รถ ใช้รถเพิ่นกำลังสิไปขาย เพิ่นกำลังสิออกไปเฮ็ดสวนเพิ่นแหน่ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวา ไปบ้านโพเงินนะครับผม บรรยากาศดีแรง หาขี่เลาะบ้านเลาะเมืองเพิ่น วันนี้เพิ่น ตัดหญ้า รถซีแพ็ค ซีแพ็คก็มาเทถึง ในบ้านเลยนะครับผม การค้าการขายปั๊มน้ำมัน โอเคครับ คลิปนี้ จบไว้เพียงแค่นี้ครับผมไว้พบกันคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามการรับชมครับผม ขอทุกท่านจงโชคดีครับ